จ้าป้าลุง <coughs> ลุงวัดเพิ่นมาแล้วก็ปูออก ส่วนแม่เฒ่าเพิ่นกินข้าว กินก่อนเจ้าน่ะ
บ่ได้กินข้าวจักคืน
แม่น คืนนี้น้องทองเฮ็ดป่นกบ เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยาก เพิ่นบ่สบาย แล้วขึ้นนอนก่อน
บ่สบายก็บ่ได้กินข้าว
แม่น บ่สบายบ่คิดอยากกันเนาะแม่เฒ่า
บ่อยากทางนี้นะ
ลุงวัดม้างเฮือนพี่น้อง ปลวกมันกัดกินเบิด แล้วก็ม้างออกมาแล้วก็เอามาดังไฟ มาแล้วก็ปูออก
เด้ ลุงวัดก็เฮ็ดอยู่นี่
แม่น
เอา
มืดแน่พี่น้อง บ่ได้กินข้าวแลง บ่สบายแม่เฒ่าว่า เฮ็ดป่นนั่นแหละเนาะ ป่นกับลวกผัก กินก่อนโลดเจ้านะ เฮายังบ่ทันอยากดอก เฮาอยากเฮาสิหากิน เจ้าผู้บ่สบายกินก่อน ถอนออกแล้วก็เก็บแม่นดังไฟพี่น้อง ลวกอันผักขมกับผักนั่นแหละ
กินข้าวตะวันนี่พุ
แม่น มื้อวานกินข้าวคาบเดียวแม่เฒ่ากะ แม่เฒ่าเพิ่นนั่งอยู่เฮือนครัวแล้วพี่น้อง สบายดีจ้าป้าลุง นั่งเรียบร้อย กะสิมาซอยซี้นเด้อพี่น้อง ซอยซี้นต่อ ซอยซี้นต่อ บ่าวเบมไปตลาดพี่น้องเอ้ย ซอยซี้นเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้อง ซี้นขาลาย ซี้นธรรมดา เฒ่าไคแน่แล้ว ตื่นออกมากะกินน้ำฮ้อน เสียบน้ำฮ้อนให้พี่น้อง
ซอยมันตอนใหญ่ ซอยงามๆ ลูก ซอยงามๆ นะลูก อย่าไปตอนน้อยนะ นี่มันเอาออกลูกเด้อ นี่หนังมันนะ ซอยงามๆ งามๆ ลูก เอาไปให้ยายกินกับป่นกบ ป่นกบให้เนี่ย มันอยากกินป่นกบเลย
แล้วป่นเลย
เอาป่นแล้ว เอาไปละ
ได้ยินข่าวว่าแม่น้อยโทรบอกน้องทองว่า อันพ่อของทองนะ อันเจ้าของดินสิไล่หนีแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นเว้าว่า แล้วสิไปอยู่ในหม่องอันสวนอ้อย สวนอ้อยหม่องและใกล้ๆ เฮือนโตหม่องเขาอะไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิอยู่ในหั้น สมมุติว่าเพิ่นขี้คร้านเขาก็ไล่หนีอีกพี่น้องเอ้ย สมมุติเพิ่นบ่เฮ็ดหยังหั้นน่ะ เพิ่นขี้คร้านแล้วเขาก็ไล่หนี แม่น้อยโทรมาบอกแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย ว่าทองเอ้ย อันพ่อมึงเขาสิไล่หนีแล้วเด้อ
เจ้าแห่งมานกันแล้วข่าวดีเอ้ย
พ่อมึงไล่หนีแล้วเด้อ
ขอบใจเด้อเอง
ทองกะอุกนำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ไปอยู่ไสกะ ฮะ พ่อค้าอะไรอยู่ใน
ขายอยู่ไหนบ่
โดย คนพาไปซื้อไปใส่ ทองกะอุกนำเพิ่นแหละ ไปไสกะขี้คร้านมันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ทองก็ยังอดทนเอาอยู่ ถึงว่าเฮาได้เฮ็ดเฮาก็ม่วนเนาะพี่น้อง ถึงเฮาสิเฮ็ดหยังก็ตามมันก็ม่วน แบบทองหา แบบเฮ็ดหยังก็ม่วน
คุณแม่
ถ้านั่งสมมุติว่านั่งอยู่บ่ม่วนมันเหงาหั้นนะพี่น้อง แบบนั่งอยู่บ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะ นั่งไปซื่อๆมันก็บ่ม่วน ถ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็ม่วน เฮาได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะพี่น้องเอ้ย ถ้าขี้คร้านมันก็ เฮาก็บ่ได้นั่นแหละพี่น้อง เฮาก็สิบ่ได้กินได้หยัง ถ้าเฮาบ่หา อยู่ซื่อๆมันบ่เป็น
เขาเอาสิอะไรมาเนี่ยลูก
โดย
นี่มีขาว มีเลยเด้อ มีขาว
ในกระปุกเบิดแล้วสะบ่บะเบ้
มีขาวกาแฟ แต่ลองมึงเนี่ย มีขาวลองเบิ่งเนี่ยเด้อ มันก็นุ่มๆเลย
สิในกระตู้อันนี้ ตัวซอยหมู่บ้าน
นี่นะเขามาเฮ็ดเองทุกอย่างเลย เส้นมีขาวจะลวกมันลูก
อิ่มแล้วบ่แม่เฒ่า อิ่มแล้วบ่
ครับผม เส้นหน้ามันซอย เพิ่นมาละซอย มัดมันซอย เพิ่นว่าเขากินแซ่บ แต่ว่าติเส้นน้อย แต่ว่า ไปกินในบ้านมันแบกยากเด้ เพิ่นมามัดเช้านี่นี่ แล้วก็มาแซ่บแต่ติเส้นน้อย ไปกินบ่อิ่มแม่ก็ว่า โอ้ย ว่าจะได้ เอามาลูกสิลูก
อยู่ตู้เบิดแล้วซะบ่
เอามาเลยลูก
ตัวเมื่อวาน
ตัวใหม่ลูก เอาสิตัวใหม่ออกมาลูก เออ ตัวใหม่มาลูก เอาตัวพ่อมา
สิ้นแล้วก็มาล้างผักเลยจ้า
เป็นแบบสีขาวไหม เออ ติด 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 อัดเลยเนาะ
เออ อัดบ่ให้เห็น บ่ทางไหนจังไหนลงจังหน่อย
ลงจังหน่อยเนาะ เอาใส่ลงจังหน่อยเนาะ
จะเฮ็ดเพียงกันโลดนี่ทำหน้าจัง
เฮ็ดเลยเนาะ นี่ เนาะ นี่ เนาะ นี่
จะเฮ็ดระดับเดียวกันโลด
แม่น
ก็สิบอกเจ้า
แม่นไอ้ติ๊ก
เอา จะกาย จะไปจอดอันนั้นมันใส่เตานะ จะไปจอดเล็กใส่เตา
เออฮอดก็บอกเลย
จะสังเกตเบิ่งไปเนี่ยเจ้าสิเบิ่งเขาบ่ได้เอาหอดในห้อง เขาบอกเขาสิจอดเล็กเตาเลยเตาสิ
อันนี้อยากเบี้ยวเนาะไอ้ติ๊กเนาะ
จอยจอยมาแทงจอย นี่เขาสิบอกเจ้า
ติ๊กติ๊กไอ้ติ๊กติ๊กแน่
เอาประสบการณ์
แม่แม่
อันนี้จะย้ำมาอีกเพียงนี้
เออ
เมื่อหนาจะย้ำมาจะเฮ็ดอันนี้เจ้าสิเฮ็ดเพียงนี้ก็เฮ็ดหรือว่าเจ้าสิเฮ็ดเพียงของกันเจ้าก็เฮ็ด
เอออันนี้เลย
แต่ว่าใจนี่เลยแล้วมันทาง อัน จอดติดใส่แต่และ เอาเล็กไปหาพวกสร้างนะ เขาจักดอกจอดนี่เล็ก
เออเออติ๊ก เออเออเออ
เขาจอดเขาตั้งไว้บ่เปลืองเต้าเข้าใจบ่เต้าเขาบ่ย่อ10 ปีก็อยู่ได้2 ปีก็อยู่ได้จะย่อขึ้นย่อลงย่อขึ้นย่อลงอยู่มันก็แตก
เอออยากแต่งแน่คิดนี่แต่งนี่ก็ต้องเอาสื่อเลยดิ
นี่
แข็งเลยนะ
ถามว่าต้องเฮ็ดแบบนี้ อันนี้ของเจ้าเนี่ยมันสิบ่หับประกัน เอาแดดเด้
เออได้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 
แดดยิงใส่ยิงใส่ถัง
ล้างผักนี่สลัดหอมบัวพี่น้องล้างแล้วแล้วก็แม่เอาไปเสิร์ฟ
เออฮอดกับฮอดกัน จะต้องเฮ็ดแบบนั้น
อืม
อันนี้คือการนี่จะเห็นอันนั้นเขาจอดเล็กน้อยๆใส่ตั้งโต๊ะอยู่ นะ แล้วก็จอดแล้วว่าเป็นได้มาเลยที่ให้
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งฝากช่อง
นี่จอดเล็กน้อยๆใส่แล้วเจ้าสิตั้งอันที่
มโนแฟมิลี่จ้าบ๊ายบาย